ทั้งสองฝ่ายนะครับขึ้นรูปหมากเดียวกันเลยนะครับ ฝั่งสีแดงก็บุกเหมือนฝั่งสีขาวเช่นกัน สีขาวจึงได้ทิ่มเบี้ยก่อนนะครับ ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวครับแก้โดยการกินนะครับ ฝั่งสีแดงกิน สีขาวเอาม้าบัง ฝั่งสีแดงกินโคน สีขาวทิ่มเบี้ยไล่โคน โคนแดงขึ้นจับม้า ม้าขาวไม่ขยับแต่สีขาวเดินเรือ สีแดงจึงกิน สีขาวใช้เรือ สีแดงขยับเรือ สีขาวจึงกดม้า สีแดงทิ่มเบี้ยสูง สีขาวเริ่มกิน สีแดงกินคืน สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีแดงตีรุก สีขาวถอยหลบ สีแดงกินหงาย สีขาวใช้โคน สีขาวครับ เลือกที่จะใช้ม้ากินเบี้ย สีแดงกิน สีขาวหงาย สีแดงเดินโคน สีขาวกิน สีแดงใช้โคน สีขาวเอาโคนแลกเม็ด สีแดงกินโคน สีขาวกินรุก สีแดงครับใช้เรือตีรุก สีขาวเอาเรือบัง สีแดงกิน สีขาวจึงตีรุก สีแดงกินเบี้ย สีขาวหงายเบี้ย สีแดงบุกด้วยโคน สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงใช้ขุนประชิด สีแดงตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงเอาเรือหลบ สีขาวใช้เรือกัน สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวขยับขุน สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวเดินขุนเข้ามา ฝั่งสีแดงขยับโคน สีขาวเดินขุนเข้าหาเรือ สีแดงเอาเรือจับเบี้ยหงาย สีขาวใช้เรือกลับไปผูก ฝั่งสีแดงเอาเบี้ยหงายบุกเข้ามา สีขาวจึงทำการขยับขุน ฝั่งสีแดงเอาขุนเขยิบเข้า สีขาวจึงจับโคน ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยหงายมารุก สีขาวหลบเข้ามุม สีแดงจึงตีรุก สีขาวขยับหลบ สีแดงรุกซ้ำ สีขาวขยับ สีแดงปิดเกม รุกจน